สวัสดีครับ ผมแน็กจากช่อง P Krit นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ ไมค์ Boya by mm one ครับ สำหรับเจ้าตัวไมค์ Boya by mm one นะครับ เวลาเราได้มาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไมค์รูปทรงประมาณนี้เลย นะครับ ซึ่งองค์ประกอบของเขาเนี่ย ถ้าเราแยกเป็นชิ้นๆนะครับ เขาจะประกอบไปด้วยตัวไมค์ Boya นะครับ ก็คือตัวนี้อ่ะบนรถไกลนะครับ จะเป็นไมค์ shotgun นะครับ เป็นแท่งนะครับ ประมาณนี้ น่าจะประมาณสักเอ่อห้าเซนนะครับ ตัวต่อมานะครับ จะเป็นตัว Dead Cat ครับ เป็นขนนุ่มๆแบบนี้ นะครับ ด้านในเป็นจะเป็นบุ ด้านในจะเป็นบุฟองน้ำนะครับ ตัวด้านนอกจะมีขน ส่วนตัวสายเนี่ยจริงๆเขาจะให้มาสองตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับจะเป็นสายแบบนี้ เป็นสายที่เอาไว้เสียบสำหรับโทรศัพท์มือถือกับตัว ตัวไมค์นะครับ ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยด้านนี้จะเป็นด้านที่เสียบกับตัวไมค์นะครับ งองอสองขีด ส่วนด้านนี้นะครับจะมีสามขีด เอาไว้เสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว grip lock ตัวนี้นะครับ เอาไว้ตั้งนะครับ เอาไว้จับตัว ไมค์เนี่ยให้อยู่ได้นะครับ ซึ่ง ขามันเนี่ยจะเป็นแบบ hot shoe นะครับ ซึ่งคุณจะต้องมีขาจับ ที่ใช้กับ hot shoe ได้ ณ ที่นี้ผมมีนะครับนี่เป็นตัวนี้ จะเป็นขาจับที่แบบเป็น hot shoe แบบนี้นะครับ เวลาคุณใส่นะคุณก็หยิบมา นี่ ก็ใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นคุณก็ล็อกมัน คุณก็จะได้แล้วขา กับที่จับมือถือนะครับ แล้วเวลาคุณจะเสียบเข้าไปเนี่ย คุณก็ใส่เข้าไปเลย มันจะดังกรึบ อ่ะ เนี่ยถือว่าเสร็จแล้วแน่นแล้ว นะครับ แล้วก็ ตัวสายเนี่ยเราต้องเสียบให้ถูกเนาะ เพราะว่า มันไม่เหมือนกัน ตัวนี้เราจะเสียบเข้ากับตูดไมค์ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้ากับตูดไมค์นะครับ เสียบเข้าไปกับตูดไมค์ ปึ๊บ เรียบร้อย ส่วนตัวนี้เราจะเสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ อ่ะ ส่วนส่วน dead cat เนี่ยเราก็อุดไว้เพื่อกันลมนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบและติดตั้งกันครับ ครับผม และตอนนี้เราจะเป็นการทดสอบเทียบกันนะครับ ระหว่างเสียงจากโทรศัพท์มือถือนะครับ กับเสียงของเจ้า ไมค์ Boya by mm one นะครับ อันดับแรกผมขอบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินคือเสียงจากตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอส สิบ อี นะครับ ในสภาวะที่เป็นกลางแจ้งนะครับ แล้วก็เป็นวิวทุ่งนา รถสัญจรไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ยินเสียงของนก เสียงของลมนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ระยะประมาณ สอง ฟุตครับผมจากตัวผมกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยไปที่ในระยะประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ห่างจากตัวโทรศัพท์มือถือผมประมาณเมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็มีเสียงรอบข้างนะครับ เป็นเสียงของลมแล้วก็ เสียงของนกนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปอีกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในระยะประมาณ สามเมตร สองเมตร สามเมตรนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งก็ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือเสียงของโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปอีกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ที่ระยะประมาณ สามเมตรกว่าๆนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะมาลองเปลี่ยนนะครับ เป็นเสียงของเจ้า ไมค์ Boya by mm1 นะครับ ในสถานะ เดียวกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินนะครับ คือเสียงจาก ไมค์ Boya by mm1 นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือระยะเดียวกันเลยก็คือประมาณ สอง ฟุตนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ดีไหม ยังมีลมอ่อนๆนะครับ กับเสียงของนกนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปที่ในระยะประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ครับผมตอนนี้อยู่ที่ระยะเมตรยี่สิบนะครับ ระหว่างเสียงรบกวนกับเสียงตัวผมนะฮะ เสียงไหนดังกว่ากันนะครับ ยังเก็บเสียงวิวได้หรือไม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมถอยต่อนะครับ ระยะประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ถึงสามเมตร ประมาณนั้นนะครับ เสียงยังไงกันบ้างครับ ผมไม่ได้เร่งเสียงของตัวเองให้ดังขึ้นเลยนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้เป็นยังไงบ้าง มีลมจางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปอีกนะครับ โอเคครับ ในระยะประมาณสามเมตรกว่าๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง มีเสียงแวดล้อมนะครับ มีเสียงหมาเห่าไกลๆนะครับ มีเสียงของโรงงานนะครับ ปุ้งปังปุ้งปังนะครับ มีลมอ่อนๆนะครับ โอเค นี่คือ การใช้ไมค์ Boya by mm1 นะครับ กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือตัวที่ใช้อยู่ณปัจจุบันก็คือ Samsung Galaxy เอส สิบ อี นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเสียงตอนเดินนะครับ ว่าเวลาเดินเนี่ยมันจะมีลมพัดผ่านนะครับ เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมจะลองเดินดูนะครับ นะฮะ อันนี้พอผมเดินปุ๊บก็จะมีเสียงลมผ่านตัวไมค์นะครับ อันนี้คือเสียงจากไมค์ Boya by mm1 นะครับ นะฮะ เก็บเสียงแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงแบบ เป็นเสียงไมค์โทรศัพท์มือถือธรรมดานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเสียงของตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอส สิบ อี ของผมนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ พอได้ไหม เสียงสภาพแวดล้อมดังขึ้นหรือเปล่า เสียงตัวผมนุ่มขึ้นหรือว่าดังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบเสียงลมนะครับ โดยจำลองลมแรงๆจากตัวพัดลมนะครับ ที่เป่าเข้ามาที่ไมค์ Boya by mm1 นะครับ ว่าถ้ามีเสียงลมแรงๆมาเนี่ย มันสามารถตัดเสียงได้ดีหรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวไมค์เองเนี่ยเขามีวินชิลนะครับ คือตัว กันลมนะครับ เดี๋ยวเรา ตามไปดูกัน ซึ่งณตอนนี้ไม่มีลม เดี๋ยวผมจะไปจำลองลมก่อน ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เราจะมาจำลองตัวสถานการณ์ที่ว่ามีลมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีพัดลมทางด้านซ้ายมือนี่ยังไม่ได้เปิดนะครับ และเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงจากตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอส สิบ อี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมนะครับ ระยะห่างของพัดลมกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดที่เบอร์หนึ่งนะครับ ครับผม ตอนนี้เป็นการจำลองลมนะครับ ลมพัดเข้าโดยตรงสู่โทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปที่เบอร์สองนะครับ ประมาณว่าลมมันแรงขึ้น และตอนนี้คือแรงลมระดับเบอร์สองของพัดลมนะครับ ที่อยู่ห่างจากตัวกล้องเนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์สามนะครับ และนี่คือแรงลมที่จำลองว่า พายุเข้าเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะทดสอบที่เสียงของเจ้าตัว ไมค์ Boya by mm1 นะครับ เดี๋ยวเราปิดพัดลมก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับไมค์เลย โอเคครับ ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ Boya by mm1 ในสถานะปกตินะครับ ไม่มีลมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมที่เบอร์หนึ่งนะครับ ในระยะเดียวกันคือ หนึ่ง เมตร ห่างจากตัวพัดลมกับตัวไมโครโฟนนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ตัวไมค์ Boya นะครับ ใส่ตัว windshield อยู่คือตัวกันลมของเขานะครับ มีเสียงลมแทรกแรงแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ ระยะหนึ่งเมตรเหมือนกันนะครับ แรงขนาดที่ว่า ลมเนี่ยพัดผ่านตัวกล้องนะครับ ผ่าน windshield ทำให้มือถือโยกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองที่เลเวลสามนะครับ พายุเข้านะครับ ครับผมตอนนี้ลมลมแรงมากนะครับ ในชีวิตจริงถ้าลมปานนี้นะเราไม่ถ่ายแล้วครับ เรากลับแล้ว นะฮะ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ มีเสียงลมแทรกมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกแบบหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะลองถอดตัว windshield ของตัวไมค์ Boya by mm1 นะครับ เพื่อทดสอบว่าถ้าไม่มีตัว windshield เนี่ย เสียงที่เป็นเสียงลมเสียงแทรกเนี่ย มันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมถอดเลย โอเค ถอดแล้วนะ ที่ระยะ เบอร์หนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับ ลมมาแล้วครับ เบอร์หนึ่ง หนึ่งเมตร ไม่มีตัว windshield ครับ เป็นยังไงกันบ้าง เบอร์สองนะครับ ระยะหนึ่งเมตรเหมือนกันครับ เบอร์สอง ครับ เสียงแทรกมากน้อยแค่ไหนไม่รู้เนาะ เบอร์สามครับ ระยะหนึ่งเมตรเบอร์สามนะครับ โอเค ครับ และนี่ก็เป็นการทดสอบ อาการตัดเสียงรบกวนจากแรงลมนะครับ ของตัว ไมค์ Boya by mm1 เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่ายังไงบ้างครับ โอเคครับ หลังจากเราได้ทำการทดสอบตัว ไมค์ Boya by mm1 นะครับ ในสถานการณ์ ทั้งสองสถานการณ์นะครับ ก็จะได้ข้อสรุปว่า ตัวไมค์เนี่ยค่อนข้างจะให้เสียงที่ ป้องกันลมได้ดีกว่านะครับ เสียงรบกวนจากลมเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ หรือเสียงรบกวนจากบริเวณรอบข้างเนี่ยมันจะน้อยกว่า ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวไมค์ Boya มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้กับโทรศัพท์มือถือ iPhone เอ่อ เอส อี ของผมนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นเพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่เก่า เกินไปหรือเปล่าทำให้ ตัวเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเบากว่าปกติ ซึ่งพอเรามาเทียบกับการใช้ไมค์ตัวเดียวกันเลยนะครับ กับตัวโทรศัพท์มือถือที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเสียงมันดังขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีเลยล่ะ แล้วก็จริงๆไมค์ตัวเนี้ยมันก็ไม่รองรับกับโทรศัพท์มือถือบางรุ่นนะครับ พอดีว่าทาง แฟนผมเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์มือถือของ หัวเว่ย น่าจะเป็นหัวเว่ย ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ ซึ่งซึ่งมันก็จะไม่รองรับเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ คุณอาจจะลองก่อนก็ได้ ไปลองกับไมค์ของเพื่อนหรือหากเขาไม่ให้ลองนะก็ลองดูก่อนว่าโทรศัพท์คุณรองรับหรือเปล่านะครับ โอเค ก็สรุปได้สั้นๆว่า ใช้เจ้าตัวนี้สามารถเก็บเสียงได้ เทียบเท่ากับความดังของไมค์โทรศัพท์มือถือ แต่ว่าจะมีเสียงรบกวนที่น้อยกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใส่ตัว windshield ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณจะซื้อมา คุณอย่าลืมซื้อตัวขาจับที่เป็น hot shoe มาด้วย นะครับ แบบนี้ ถึงจะมา ใส่กับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ หรือคุณต้องมีหัวน็อตแบบนี้ คุณถึงจะใช้กับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ สรุปว่า โอเค ราคาจะอยู่ประมาณสักห้าร้อย นิดๆสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ อยู่เรทประมาณนี้สำหรับการซื้อออนไลน์นะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ หรือเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่อง P Krit ไปด้วยนะครับ ซึ่งช่องผมเนี่ยจะมีอยู่หลายเนื้อหาหลายแบบเลย ฝากตามกันด้วย ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ